ว้าย นาทีนี้โซเชียลระเบิดระเบ้อฉุดไม่อยู่จริง ๆ กับไวรัล Hashtag Bangkok City Challenge ที่กำลังระบาดหนักระลอกใหญ่ในหมู่ชาวต่างชาติ จนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์สุดแซ่บที่ใครไม่ทำถือว่าเอามาก วันนี้เราจะพาไปส่องเหล่าหนุ่มงานดี ที่ตบเท้ากันมาสวมชุดไทย ออกสเต็ปพริ้วๆ จนใจสั่นกันทั้งไทม์ไลน์ โอ้โห คลิปนี้บอกเลยค่ะ ว่า damage รุนแรงต่อหัวใจมาก เห็นแล้วต้องอุทานว่าคุณพระคุณเจ้าช่วย เมื่อดีแลน หวัง หรือหวังเฮ่อตี้ พ่อหนุ่มลุค bad boy จากซีรีส์ดัง สลัดคราบจอมมารมาสวมชุดไทยแบบเต็มยศ เดินเฉิดฉายอยู่กลางกรุงเทพบ้านเรานี่เองค่ะ ในคลิปเราจะได้เห็นดีแลนในชุดไทยประยุกต์สีครีมนวลตา ตัดกับผ้าคาดเอวสีเขียวมรกตที่ปักลวดลายไทยสีทองระยิบระยับ บอกเลยว่าชุดนี้ส่งเสริมความหล่อแบบตะโกนมากค่ะ ยิ่งตอนที่เขาเดินก้าวออกมาด้วยความมั่นใจ พร้อมกับรอยยิ้มมุมปากเบาๆที่เป็นเอกลักษณ์ แหม มันช่างดูสง่างามเหมือนหลุดออกมาจากวรรณคดีไทยจริง ๆ ค่ะ จังหวะที่เขาหันมาโบกมือทักทายแฟนคลับ หรือตอนที่พนมมือไหว้ด้วยความนบน้อบเนี่ยทำเอาแฟนๆ ชาวไทยใจละลายกันเป็นแถว เพราะเขาวางตัวได้น่ารัก และดูให้เกียรติวัฒนธรรมไทยสุดๆ ไปเลยค่ะ มีช็อตเด็ดที่เขาต้องเดินผ่านสวนสวยๆ และบ้านเรือนไทยโบราณ แสงแดดรำไรที่ส่องลงมา ยิ่งทำให้ชุดที่เขาสวมใส่ดูมีออร่ามากขึ้นไปอีกค่ะ เห็นแล้วก็อดอมยิ้มตามไม่ได้ เพราะดูเขาก็จะเขินๆ นิดๆ แต่ก็สู้ตาย ยิ้มสู้กล้อง แจกความสดใสไปทั่วพื้นที่ ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ก็มีคนคอยส่งเสียงเชียร์และให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม สมกับฉายาเขยไทยที่แฟนๆ ตั้งให้จริง ๆ ค่ะ ดูไปก็ฟินไปกับความพยายามในการทำท่าทำทาง ให้เข้ากับบรรยากาศไทย ๆ ของเขา เป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำและอบอุ่นหัวใจมากค่ะ ที่เห็นดาราต่างชาติให้ความสำคัญ และชื่นชอบในการแต่งกายด้วยชุดประจำชาติของเราแบบนี้ โอ้ย คนนี้ก็เคลิ้มบอกเลยว่าใจละลายยิ่งกว่าไอศครีมกลางแดดเมืองไทยอีกค่ะ เมื่อพ่อหนุ่มสุดหล่อสไตล์โอปป้า ชื่อพี่คิม มาปรากฏตัวในชุดไทยประยุกต์สีขาวสะอาดตา ดูภูมิฐานและสง่างามสุดๆ ไปเลยค่ะ ในคลิปเราจะเห็นเขาเดินเฉิดฉายอยู่แถววัดอรุณราชวราราม แสงแดดอุ่นๆ ยามเย็น กระทบกับชุดไทยสีขาว และผ้าสบายสีเทาลายไทย ช่างดูละมุนตาน่ามองเป็นที่สุดค่ะ จุดที่น่ารักและน่าเอ็นดูมาก ๆ คือการที่เขาพยายามซึมซับความเป็นไทยแบบจัดเต็ม ทั้งการถือร่มกระดาษสีขาวคลาสสิก การพนมมือไหว้อย่างอ่อนช้อย และที่ขาดไม่ได้เลยคือ น้ำมะพร้าวค่ะ เห็นเขาถือลูกมะพร้าวเดินยิ้มหวานไปมากลางฝูงชนแล้ว มันช่างดูเป็นเขยไทยที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ค่ะ แถมยังมีช็อตที่เขาโพสท่าเก๋ๆบนรถตุ๊กๆ สัญลักษณ์ประจำชาติไทยเราอีกด้วย ดูเขามีความสุขและสนุกกับการแต่งชุดไทยเที่ยวเมืองหลวงของเรามากเลยค่ะ รอยยิ้มของเขาในคลิปนี้คืออาวุธทำลายล้างสูงมาก ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็แจกความสดใสไปทั่ว ทั้งตอนที่เดินอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา หรือตอนที่เดินผ่านป้ายบอกทางอย่างท่าพระจันทร์ท่าช้างก็ยังดูหล่อทะลุเฟรมออกมาเลยค่ะ เป็นคลิปที่ดูแล้วยิ้มตามได้ตลอดทั้งคลิปจริง ๆ ค่ะ เห็นแล้วก็ภูมิใจที่ชุดไทยของเราใครใส่ก็ดูดี โดยเฉพาะเมื่ออยู่บนตัวหนุ่มหล่อขนาดนี้ทำเอาอยากจะไปหาชุดไทยมาใส่เดินเล่นข้างๆ เขาเลยทีเดียว คราวนี้เปลี่ยนโหมดมาสายฮาบ้าง คลิปนี้นี่มันรวมความน่ารักและอบอุ่นใจแบบสุดๆ ไปเลยค่ะ เมื่อคุณลุงชาวญี่ปุ่นสุดใจดี ลุกขึ้นมาสร้างความบันเทิง ด้วยการเต้นประกอบเพลง Bangkok City ได้แบบเป๊ะทุกจังหวะ เปิดฉากมาคุณลุงก็โชว์ลีลาการขยับเสื้อ จัดเน็กไทให้เข้าที่ ก่อนจะเริ่มวาดลวดลายการเต้น ที่ดูแล้วต้องบอกว่าพริ้วไหวเกินคาดมากค่ะ ท่าเต้นของคุณลุงแต่ละท่านนั้น เรียกได้ว่าทำเอาวัยรุ่นต้องยอมแพ้ ทั้งท่าการขยับแขน ขยับขาที่ดูเข้าจังหวะสุดๆ แถมยังมีท่าส่งใจแบบน่ารักน่ารักให้กับผู้ชมด้วยนะคะ ที่น่ารักไปกว่านั้น คือการที่คุณลุงพยายามทำท่าทางเลียนแบบเทรนด์การเต้นที่กำลังฮิตในไทย ไม่ว่าจะเป็นท่าโบกมือ ท่าส่งจูบ หรือท่าเต้นประกอบคำว่า Bangkok City ที่คุณลุงทำออกมาได้ดูมีเสน่ห์และเป็นธรรมชาติมากค่ะ นอกจากนี้ยังมีช็อตที่คุณลุงพนมมือไหว้แบบไทย ๆ ได้อย่างสวยงาม ดูแล้วเห็นถึงความตั้งใจ และความรักที่เขามีต่อวัฒนธรรมไทยเราจริง ๆ ค่ะ แววตาของคุณลุงที่ดูมีความสุข และรอยยิ้มที่แจกจ่ายออกมาตลอดทั้งคลิปเนี่ยทำให้เรารู้สึกได้เลยว่า เสียงเพลงและการเต้นสามารถเชื่อมโยงคนต่างวัย และต่างวัฒนธรรมเข้าด้วยกันได้อย่างน่ามหัศจรรย์ใจค่ะ ดูคลิปนี้แล้วอดไม่ได้ที่จะยิ้มตาม และชื่นชมในความน่าเอ็นดูของคุณลุงท่านนี้ค่ะ เป็นตัวแทนของความสุขที่ส่งตรงมาจากแดนปลาดิบ ที่ทำให้คนไทยอย่างเราต้องหัวใจฟูไปตามๆกันเลยค่ะ อีกหนึ่งความน่ารักมันกระแทกตาจนต้องยิ้มกว้างเลยละค่ะ เมื่อหนุ่มชาวแคนาดา เขานึกสนุกอยากจะอินเทรนด์ แฮชแท็ก Bangkok City กับเขาบ้าง งานนี้ทางร้านเลยจัดหนักจัดเต็ม สานฝันให้คุณลูกค้ากลายเป็นสาวไทยสไตล์ตะมุตะมิ แบบที่เห็นแล้วต้องร้องกรี๊ดในความจึ้ง เริ่มคลิปมาเราก็จะเห็นหนุ่มร่างใหญ่สองคน ยืนหันหลังโชว์ความนวลเนียนของแผ่นหลัง ในชุดสไบสีทองและสีน้ำเงิน วิบวับแวววาวสู้แสงสุดๆ คนหนึ่งมาในลุคสไบสีทองอร่าม แมทช์กับหมวกแก๊ปสีดำเท่ๆ อีกคนมาในสไบสีน้ำเงินเข้ม พร้อมประดับดอกไม้สีฟ้าอ่อนๆ บนศีรษะ ดูเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความแมนกับความอ่อนหวานอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ พอเสียงเพลงขึ้นปุ๊บ ทั้งคู่ก็หันมาโพสท่าสะบัดสะบิง โชว์ความสวยของชุดที่ทางร้านประยุกต์ให้ใส่แบบเปิดพุงนิด ๆ หน่อย ๆ ดูเซ็กซี่ขี้เล่นเป็นกันเองสุด ๆ หนุ่มสไบทองนี่เขาจัดเต็มมากค่ะ มีทั้งสร้อยคอทองเส้นโตประดับทับทรวงอันเบ้อเริ่มเทิ่ม แถมยังมีการคาดสายเข็มขัดทองรอบอก โชว์รอยสักรูปดาวที่แขนแบบสับๆ ส่วนหนุ่มสไบน้ำเงินก็ไม่ยอมแพ้ ส่งยิ้มหวานผ่านแว่นตาสายตา พร้อมกับเอามือเท้าสะเอวบิดตัวโชว์ส่วนเว้าส่วนโค้งแบบสู้ตาย ทั้งคู่ดูมีความสุขและสนุกกับการแต่งตัวครั้งนี้มากๆเลยนะคะ ท่าทางที่เขาสื่อออกมา มันดูจริงใจและน่ารัก จนเราสัมผัสได้ถึงความประทับใจที่เขามีต่อวัฒนธรรมไทยเราจริง ๆ ค่ะ แววตาของคุณลุงที่ดูมีความสุข แล้วรอยยิ้มที่แจกจ่ายออกมาตลอดทั้งคลิปเนี่ยทำให้เรารู้สึกได้เลยว่า เสียงเพลงและการเต้นสามารถเชื่อมโยงคนต่างวัย และต่างวัฒนธรรมเข้าด้วยกันได้อย่างน่ามหัศจรรย์ใจค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งความจึ้งระดับตัวมารดาจะแคร์เพื่อ เมื่อหนุ่มคนนี้ขอท้าลมร้อนเมืองไทย ด้วยการหยิบชุดไทยประยุกต์มาใส่แบบสับๆ เดินสับขาหลอกในลุคที่ใครเห็นเป็นต้องเหลียวหลังมอง จนคอแทบเคล็ดเลยล่ะค่ะ เปิดฉากมาด้วยความอลังการงานสร้าง มีเจดีย์สีขาวเป็นฉากหลังเพิ่มความขลัง แต่ความเด่นมันอยู่ที่ชุดค่ะคุณขา เขาเลือกสวมสไบสีเงินประกายเพชรแวววาวระยิบระยับ ล่อแสงแดดสุดๆ ท่อนบนเป็นสไบพาดไหล่ โชว์ซิกแพคแบบพอกรุบกริบกริบ ส่วนท่อนล่างฉีกกฎทุกวงการ ด้วยการ match กับกางเกงยีนส์ขายาวทรงเท่ๆ แถมยังมีการประโคมเครื่องประดับมาเต็มพิกัด ทั้งสร้อยคอทองเส้นโตประดับทับทรวงอันเบ้อเริ่มเทิ่ม แถมยังมีการคาดสายเข็มขัดทองรอบอก โชว์รอยสักรูปดาวที่แขนแบบสับๆ ส่วนหนุ่มสไบน้ำเงินก็ไม่ยอมแพ้ ส่งยิ้มหวานผ่านแว่นตาสายตา พร้อมกับเอามือเท้าสะเอวบิดตัวโชว์ส่วนเว้าส่วนโค้งแบบสู้ตาย ทั้งคู่ดูมีความสุขและสนุกกับการแต่งตัวครั้งนี้มากๆเลยนะคะ ท่าทางที่เขาสื่อออกมา มันดูจริงใจและน่ารัก จนเราสัมผัสได้ถึงความประทับใจที่เขามีต่อวัฒนธรรมไทยเราจริง ๆ ค่ะ แววตาของคุณลุงที่ดูมีความสุข แล้วรอยยิ้มที่แจกจ่ายออกมาตลอดทั้งคลิปเนี่ยทำให้เรารู้สึกได้เลยว่า เสียงเพลงและการเต้นสามารถเชื่อมโยงคนต่างวัย และต่างวัฒนธรรมเข้าด้วยกันได้อย่างน่ามหัศจรรย์ใจค่ะ